สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ซื้อ ลูกกบไปมานะครับ ก็ตัวโตพอประมาณนะครับ ก็ซื้อมาตัวละ ห้าบาทนะครับ ก็จะมาเลี้ยงไว้ เพื่อ เลี้ยงไว้เพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ก็ มาดูครับมาดู นะครับ ก็หกสิบตัวนะครับ ตัวละห้าบาทนะครับ ก็ จะมาทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ให้มันโตเพื่อเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยว ตามมาดูเลยครับ จะปล่อย นะครับ จะปล่อย ลงบ่อนะครับ เป็นบ่อกระชังนะครับ บ่อกระชัง
บอชะงัน
ครับตามมาครับ
ใส่รองเท้าด้วยใส่รองเท้าด้วย
โอ้ ตามมานะครับ
เหี้ย
ก็จะมาปล่อย
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่เป็นเหี้ย
ในบ่อนะครับ
ลองเหยียบจอบดู
เนี่ยนะครับ
คุณไปเบิ่งทางขึ้นทางขึ้น
ก็
ใส่อยู่ใส่มองไม่เห็น
เมื่อ เมื่อวานนะครับ เมื่อคืนเนี่ยฝนก็ตกทั้งคืนก็เสียงอึ่งร้องอยู่ครับ ก็ว่าจะไปจับมา
อุ๊
ทำ
ตัวใหญ่อยู่เด้
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อย่าเบิ่งมือ
ประมาณนั้น
อีกามันติดที่นี้เขาต้องเอายังมาปิดไว้ด้วยเขาอีกากินเนี่ย
เนี่ยนะครับ
อู้หี
โอ้ย ไฟตก
ค่อยๆค่ะ ค่อยๆค่ะเอามาซื้อให้ซื้อให้
มาถือ
จะได้ไม่เอาเอง
อ่า ตกลงน้ำนะครับ เออถืออย่างนี้เออถือถือขึ้นมาข้างบน ข้างบนเออ เนี่ยนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ หกสิบตัวนะครับผมก็จะ
มันมาซอย
เทปล่อยลงเลยนะครับ
ได้
ก็จะปล่อยลงเลยนะครับ
สุดยอด ปล่อยเลยปล่อยเล
นี่นะครับ หกสิบตัวครับ
ย
มันอยู่นำกันได้อยู่มันตัวใหญ่
หกสิบตัวนะครับเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่อึดอัดเต๋
ก็เลี้ยงไว้ทำ
เพราะว่ามันบ่อึดอัดบ่
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
อึดอัดตาย
ก็ ลองทำดูครับ ผมคิดไว้ก็ผมก็ทำเลยนะครับ เพราะว่าไม่รอเวลานานนะครับ เพื่อจะได้เป็นอาชีพเสริมนะครับในการเลี้ยงกบ กบขายนะครับในอนาคต ก็ ตัวก็พอสมควรน้ำห้าบาทนะครับตัวละห้าบาท
เอาหัวอาหารมาให้มัน
เพิ่ม ไปเอาหัวอาหารในในลูกอยู่ในถุง
ฮะ
มันยังบ่เห็นมันมืดน่ะ
ถุงตรงไหนเนาะ
ยังบ่เห็นดอกไปเอากันไป
ตอบกัน
นี่นะครับก็จะเป็น อาหาร อาหารกบเล็กนะครับ
หารมาเพิ่ม
อาหารหลังแพน
จะจะ ให้เขากินเลยนะครับ วางลงในบ่อเลยให้เขากินเลยครับ
อุ้ยหีตะลุยหา
นี่นะครับ
พอแล้วเสาหลายแล้วคนบ่ต้อง
พอแล้วก็ลองทำก็ทำเลยแหละผม <laughs> ไม่รีรอ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อกบนะครับ อยู่ในไอ อยู่ในตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นไอ บ่ออึ่งนะครับผม ก็บ่ออึ่งสามสายพันธุ์นะครับ มีอึ่งเผา อึ่ง อึ่งแดงแล้วก็อึ่งอ่าง หรือว่าอึ่งยางนั่นแหละครับ ครับ
ฝนตกฝนตกฝนตก
เนี่ยนะครับ ดูครับ
ฝนเทลงมา
ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
เป็นหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอย
ก็ ก็จะมา
ปิดไฟ
เปียกส่งคอยเปียก
ฮะ
ปิดไฟไปหาย
ให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ
ฝนเทลงมาเทลง
ก็ ผมเลี้ยงดูนะครับก็ไม่เคยเลี้ยงแล้วครับ
ลงมา
แต่ก็อยากลองดูครับ
หน้าตู้ หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้อง
สำหรับคลิปนี้ก็
เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อ
ฝาก เอก็
คอยกำลัง
ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด
กำลัง ตาม
ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ
ปลาเปียกเลย
ทางช่องทศอีสานอินดี้นะครับ
เอาไปไปใส่เงิน
เพื่อที่ท่านจะได้ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ชมคลิปดีๆชมคลิปดีๆ
ไม่ต้องกด ไม่ต้องกด
ของช่องทศอีสานอินดี้ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ